อันนี้โบก็มารีวิวกาแฟดอกส้มสีทองจากอร่อยชิบหายการคั่วนะคะ กาแฟตัวนี้เบลทำก่อนออกไปออกกำลังกายนะคะ ก็อาจจะมีเบลอกันบ้างเพราะยังไม่ได้ทานกาแฟแต่เช้า ก็ลืมเปิดไมค์นะคะ เออไปเลยทีนี้ ความแปลกของกาแฟตัวนี้นะคะเพราะว่ามันมีความแปลกอยู่ที่มันเป็น blend และเป็น blend double anaerobic process กับ wash process คือปกติแล้วเวลาเรากิน double anaerobic process เนี่ย ก็จะรู้สึกว่ามันจะแบบว่ามีแต่กลิ่นนะแต่ไม่ค่อยมีรสชาติแต่การเอาสองอันนี้มา blend รวมกันเราคาดหวังว่ามันน่าจะทำให้รสชาติหวาน เดี๋ยวเราไปชมกันว่ามันจะหวานไหม Taste note ที่เขาบอกว่าควรจะได้นะคะ ก็จะเป็น orange liqueur citrusy แล้วก็ sweet นะคะ ส่วน region ที่มาของเจ้ากาแฟ blend ตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นมาจากโคลอมเบียแล้วก็เอธิโอเปียค่ะให้ดูหน้าก่อนว่าฟินขนาดไหน กลิ่นมันเป็นส้มอ่อนๆนะคะ แล้วก็รสชาติหวานใช้ได้เลยค่ะ